สวัสดีจ้าพี่น้องมาค่ะพี่น้องค่ะมากิน ป่นปูพี่น้องค่ะ นี่นะถ้วยนี่ค่ะปูประมาณ6 โตเด้อพี่น้องค่ะ6 โตเนี่ยเนื้อล้วนๆเนื้อปูป่นปูนะคะ ก็จะมีสตอเผาสตอจีไฟพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมี ยังก็มะแข้ง
มาแข่ง
แล้วก็ลวกผักต้มผักแล้วก็จะมีหัวปีเด้อพี่น้องค่ะมาค่ะมากินน้ำกัน สวัสดีเป็นทางการเจ้าค่ะมากินข้าวจ้าเอนะตอนดึกๆมาเด้อมาเด้อบาดนี้เด้อ มากินป่นกระปูบ่กินบ่เจ้านั่น
กินเมื่อพอนะ ไม่กินอิ่มแล้วก็ก่อนตอนมันก็เรียก
มาค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้แล่นหน้าแล่นหลังเด้อเพื่อสิได้ จ้า
แต่ว่าเขามุ่งบุกไปว่าไปซิ่งไปทำ
ชิมก็อร่อย ผักจากธรรมชาติได้พี่น้อง ขึ้นเองเนี่ยอยู่ต้นหญ้านะเราบ่กินจักเถื่อมิตรมนไปเก็บมากิน ป่นปูมันก็สิขัวพริก ขัวพริกขี้หนู หัวหอมกระเทียมพี่น้องค่ะ มาตำ เนื้อปูลงไปผม
สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักมาพี่น้อง เอาบัตร นั่งเฝ้าน้องม่วน กินไปรอบนึงแล้วพี่น้อง เห็นได้บักทุเรียนเผาเจ้า โอ้โหสตอเผา
อร่อย ค่ะว่าซื้อมาก้อยของหอยสลี
ครับ
มาเด้อเอาแก๊สไอเสือมากินข้าวกัน เรือกับไอ้ข่อยอยู่อเมริกาพี่น้อง
อืม อืม กิน
อร่อยมั้ย
ยอด หอมต่อเลย
นี่แหละของแท้ ของอร่อย
อืม แค่ก็ง่าย แต่เราเผาอ่ะ
เลี้ยงปูไว้กินเนาะ ขายกับพ่อสิได้เงิน
อืม ตอนนี้มันได้ละราคาเท่านี้ดี อืมรถ
แกะง่ายไง เฮ็ดแต่เว้นจนค่ำจนมืด
เดี๋ยวอยู่ไปซื้อไม้มาครับพอเฮ็ดให้ เอาสูงระดับนี้เนาะโต๊ะเนาะ ให้ไปหาซื้อมันก็บ่ได้ซ้ำนี่แหละ จะได้โต๊ะซ้ำนี่นะแม่เนาะต้องเอาหาไม้มาเกี่ยวพี่น้อง แค่ในระยะนี้พอดีเลย
หมักสตอนี่200จะแม่นได้หลาย ลูกเจ้าหายเหี่ย หมักสตอจากสวนเพิ่นพี่น้องจ๋า
อืมแล้วเข้าไป อืม จ๊ะเอ๋ มาแล้วมา
หมักสตอจากสวนเพิ่นเลยขายบ่แพง ผักแบบนี้จะเป็นมันหมักให้แต่มัน หัวปีหัวเปิมันนี่ ต้มจนเปื่อย พี่น้อยพี่ผ้าแม่นาลีมาเด้อจะมากินข้าวน้ำมนต์ สุดหอดเด้อบ่ได้เว้านำกันหลายมื้อแล้ว ซุมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะ บ่คือสมัยแต่กี้เนาะมันว่า ค่ำไวแจ้งไว คันละเฮ็ดหยังเลยมื้อๆอะ แป๊บหนึ่งเบิ่งนาฬิกาเอา4 โมงแล้ว5 โมงแล้ว6 โมงแล้วเอามืดบัดนี้ ปัตตะกี้นะโอ้ยเพื่อสิค่ำสิมืดให้นะ เฮ็ดงานจนเมื่อย
อันฟ้าวออกมานี่ครับแม้แต่พ่อสิอุ้มก็บ่อยากให้อุ้มเลยอยากออกมาแล่นเล่นพอได้เห็นเปิดประตูตาตีปังคัง เรียน
อีหล่ะเอ้ย มานา
แม่กินจะเข้าอ่ะ มันได้เข้านะพี่
ซุมื้อนี้ต้องพาไปหาเล่นได้พี่น้อง ค่ำมาก็ต้องพาเลาะนะเลาะแถวรอบบ่อ พาเพิ่นเบิ่งธรรมชาติมาหน่อย
อุ้ย อุ้ย
สมัยตะกี้มันจำได้แต่มันเป็นเด็กน้อย มันเป็นคนมักกินปีนี่ยอดปีแบบมัน อีพอเราให้เราไม่ให้กิน เนี่ยสุกินเด็กนอกเด็กน้อยมันขลำ เวลาได้ลูกมันสิได้ลูกเนี่ยเพิ่นว่านะ
บ่เห็นยากเลย เฮ็ดโพอยู่นี่มันน่าหน่อยนี่ดิ
พาเอาเลยติ
พาออกเลย
มาอยู่หน้ากล้องแน่ อยู่เพียงหลังกล้อง
ไป
อะไร มันไม่ทำนะทำนะ
นานนานนานจังวะ นาน นั่น เฮ้ไปแล้วพี่น้องมัน
มาแม่ฮอนน่ะมา
แม่ยิ้มก็บอกเด้อ ไปออกกล้องน้ำแม่จะทำไปแล้วยิ้มปาหน้าเห็นหน้าเด้อ พ่อนอนหลับมาแล้ว เอา อันบ่จับให้แม่บ่ได้เด้เอาแม่อุ้มเอาฮะนี่
โอ้ยแพงดิ แพงดิ
เอาล่ะลุงป้าเร็วสู้จ้ากัน
อ้ายแพง
จับมือมันเน้นสิแม่ จับมือมันเน้น สู้จ้า
จ้า ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ
สู้จ้า เอาที่ลุยแล้วไปนำบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ